สวัสดีค่ะ มาขอโชว์ผลงานก่อนนะคะ เพิ่งไปเก็บเห็ดแต่เมื่อวานนี้ ตั้งแต่ เทศกาลเห็ดมาก็ไม่ได้ไปเก็บนะคะ ไปเก็บอยู่ ครั้งเดียวนะคะ นานมาแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ก็ไปเก็บมาเมื่อวานก็มาโชว์ผลงานหน่อยนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะทำความสะอาดเนาะ เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ทำความสะอาดมานะคะ ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ก็จะมาทำความสะอาดวันนี้นะคะ เรามาแนะนำเห็ดนะคะที่แน่ใจว่ากินได้นะเนาะที่ ได้ศึกษา มาเป็นบางส่วนเราจะ แนะนำสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้าป่าลูกๆหลานๆนะคะ เพิ่งหัดเข้าป่าเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวนี่เมื่อก่อนเข้าป่านี่ เข้าเก็บเห็ดตั้งหลายปีไม่กล้ากินเห็ดตัวเองค่ะ เก็บมาก็ เหมือนเอาเขามาทิ้งนะคะ เพราะว่าไม่กล้ากิน เพราะว่าไม่แน่ใจ เพิ่งจะกินเห็ดตัวเองได้นี่แหละ 3-4 ปีนี่แหละค่ะ ก็ต้องศึกษาอย่างจริงจังเลยนะคะ ดูให้แน่ใจนะคะ ถ้าเห็ดอันไหนที่มัน ไม่แน่ใจว่ามันกินได้เราก็ไม่เก็บนะคะ ไม่เก็บไม่กินนะคะ เอาละเรามาคุยเรื่องเห็ดก่อน อันนี้ชื่อ karljohan นะคะ หรือเห็ดผึ้งหวานนะคะ ที่สาวๆ บ้านเราเรียกกันนะคะ karljohan ก็คือเห็ดตระกูล ศพ นะคะ ก็คือเขาจะมีหลายชนิดนะคะ เห็ดผึ้งนะจะมีหลายชนิด ผึ้งขาลาย ผึ้งหมวกส้มอะไรต่างๆก็ว่าไป เบียก อันนี้ เป็นเห็ดมันปูนะคะ ที่เราเรียกภาษาไทย และภาษา Sweden ก็คือ kantarell นะคะ นี่ค่ะ เห็ดมันปูหรือเห็ดเหลืองนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นงัดมาจากในหลุมนะคะ เขาจะเกิดดอกใหญ่นะคะ นี่ แต่เขาจะ จุ่มๆจักหน่อยเหมือนดอกไม้เลยสวยมาก แล้วอันนี้ก็ คือเห็ด ขาส้มนะคะ ที่สาวๆเราเรียกกันเขาจะเหมือนมีลักษณะเหมือนดอกไม้นะคะ อันนี้ดอกยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาถ้าอีกสัก 2-3 วันเขาจะบานกว่านี้นะคะ เมื่อวานไปเจอตอนขนาดนี้พอดี แต่ก็กำลังกินนะคะ เห็ดขาส้มนะคะ หรือ Rödgul kantarell เอ้ยไม่ใช่ Rödgul trumpetsvamp อันนี้สับสนนะคะ พยายาม เพราะว่าพูดไม่มีสคริปต์นะคะ อันนี้ก็พูดตามความจำศึกษามาเฉยๆนะคะ อันนี้ก็คือเห็ดดำนะคะ ที่บ้านเราเรียกสาวๆบ้านเราเรียกเนาะ ให้ชื่อเขาเรียกง่ายๆ ก็เห็ดดำ หรือ เห็ด Trattkantarell นะคะเขาจะมีความคล้ายกันนะคะแต่กินได้ทั้งสองอย่างไม่ต้องห่วงนะคะแต่มันจะมีเห็ดพิษนะคะอีกชนิดหนึ่งที่มันเป็นตุ่มๆตรงหัวนี่ มันจะถ้าเห็ดพิษเขาจะคล้ายๆกันหรอกแต่มันจะเป็นตุ่มๆหัว แต่ว่ามันก็แตกต่างกันอยู่แต่ว่ามันจะคล้ายกันมากเมื่อวานเนี่ยตัวเองก็เกือบจะเก็บนะคะเพราะจะถ้าบานๆเนี่ยเขาจะเหมือนกันมากเลย เกือบเก็บนะจ๊ะ แล้วอันนี้สุดท้ายก็คือ blek tagsvamp นะคะ blek tagsvamp อันนี้ก็คือเป็นเห็ดหนังแกะหนังไก่ก็ว่าไปด้วยจ้ะเนาะไอ้คำว่า tagg เนี่ยก็เป็นหนามๆแต่เขาไม่เป็นหนามที่เจ็บนะคะเป็นหนามนิ่มๆแต่เขาจะเป็นแบบว่าเป็นอย่างซี่นะจ๊ะนี่อย่างนี้นะคะ นี่ กินได้แต่พอเราจะกินเราต้องขูดตัวนี้ออกนะคะแล้วก็เรนซะก็ทำความสะอาดเขาเดี๋ยวมาดูตอนทำความสะอาดเสร็จนะคะ นี่แหละค่ะ มาแนะนำเผื่อพี่ๆน้องๆเราจะเข้าป่าเพิ่งหัดเข้าป่านะคะ ก็จะได้รู้ว่าเห็ดที่กินได้ก็คือ พวกนี้ถ้าเห็นอย่างนี้เก็บเลยนะคะส่วนตัวนี่มันยากมากหลายปีมากเลยถึงจะกล้ากินเห็ดที่ตัวเองเก็บมาทั้งๆที่มีหนังสือนะคะจริงๆแล้วมีหนังสือประจำเลยนะคะซื้อหนังสือ นี่ค่ะก็อย่างนี้นะคะเอาโชว์มากก็ไม่ได้เนี่ยค่ะมีหลายเล่มเลยค่ะซื้อมาเยอะมากนะคะสำหรับทำ อันนี้เราก็โชว์มากไม่ได้ <laughs> ก็ไม่แน่ใจนะคะก็เลยไม่โชว์ <laughs> นี่แหละค่ะก็มี บางทีก็มี สาระดีๆนิดๆหน่อยๆนะคะมาฝากนะคะ ก็ไม่ได้รู้มากแต่ว่า ก็ศึกษามานิดนึงก็อยากจะให้เพื่อนๆที่มาอยู่ใหม่ๆนะคะ หรือคนเพิ่งหัดเข้าป่านะเนาะจะได้เก็บ เห็ดกินเอง อร่อยเองนะคะ นี่แหละค่ะก็ขอบคุณมากนะคะ สำหรับการติดตามได้รับชม นี่ค่ะ นี่ยังไม่ทำความสะอาดอันนี้หนังแกะหนังไก่ค่ะ เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนแล้วก็มาดูความสวยงามทีหลังนะคะเพราะเมื่อวานมืดหลายค่ะกว่าจะกลับถึงบ้าน นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ